สวัสดีค่ะ ลูกค้าของ LOOKNAM ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มีกิจกรรมดีๆมาบอกกันค่ะ ซึ่งวันนี้ LOOKNAM จะมาแจกนี่เลยเทเดนเคส iPhone 5 นะคะ ซึ่งวันนี้ไปเดินช้อปปิ้งมาแล้วเราก็เห็นว่ามันน่ารักมากนะคะ เราก็จัดให้คุณผู้ชมเลยค่ะ แจกฟรีค่ะ มูลค่า 1,990 บาทนะคะ เฮ้ย เป็น iPhone 5 นะ ใครที่อยากจะครอบครองนะคะ ไม่เห็นยากเลย เพราะว่านอกจากคุณจะเป็นลูกค้าน้ำไปแล้วได้ของดีๆไปแล้วเนี่ย คุณก็ยังจะได้ของฟรี แค่คุณนะคะ ใครที่เล่น Instagram ก็ถ่ายรูปนะคะ โพสต์คู่กับสินค้าค่ะ นี่ไม่ว่าจะเป็นไดหกเอ้ยไม่ได้ไดหกหัวล็อตนี้หมด ไม่ว่าจะเป็นที่มีแบบลอนมาม่าจะเป็นคอลลาเจนสตาร์จะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็บรรยายใต้ภาพมา เราจะไม่เอายอดกดไลค์นะคะ เพราะว่า บางคนน่ะเป็นเด็กน้อยไม่ค่อยมีแบบคน follow เยอะ แล้วก็จะเดี๋ยวก็จะหาว่าแบบเฮ้ยพี่ไม่ไออะไรเลยอะไรเงี้ย เราก็อยากจะให้แบบโพสต์รูปนะคะ แล้วก็บรรยายใต้ภาพมาแค่นั้นแหละ แล้วก็เดี๋ยวลูกน้ำจะเข้าไปเลือกดูนะคะ แล้วก็เอาตามใจฉันเลยแหละ <laughs> ไม่มีมาแบบ เพื่อนแบบไลน์มาแบบเฮ้ยเอาฉันนะเอาฉันนะไม่มีนะคะ ก็ ยุติธรรมที่สุดนะคะ เพียงแค่ถ่ายรูปลง Instagram นะคะ แล้วก็แอดลูกน้ำช็อปมา แล้วก็แฮชแท็กก็คือตัว sharp นะคะ พิมพ์ตัว sharp แล้วก็พิมพ์คำว่าลูกน้ำช็อป LN LOOKNAMSHOP แล้วก็ LN อีกทีนึงนะคะ แท็กมาเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าใครจะได้รับของไปอีนอกจากก็คือแบบนอกจากจะได้ของแล้วก็ยังจะได้ของฟรีอีกต่างหากเนาะเพราะว่าน้ำก็อยากจะมาแจกนะ อ่ะมาบอกกันนะคะเกี่ยวกับสินค้านะคะ ก็ใครที่สั่งไปออกสินค้าของน้ำอ่ะจะ3วันหลังโอนน้ำจะจัดส่งของเพราะว่าน้ำต้องส่งไปให้ลูกน้องแพ็คนะคะ แล้วก็ตอนที่เขาเรียกว่าอะไรแจ้งใบโอนเงินแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็พิมพ์ชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรไว้ พิมพ์ไว้นะคะไม่เอาถ่ายภาพเนาะเพราะว่าน้ำจะทำการแบบว่าเมมไว้แล้วก็บันทึกไว้ในแล้วก็สั่งปริ้นผ่าน Wi-Fi เนาะก็จะปริ้นเป็นกระดาษมาแล้วก็สามารถบันทึกได้ด้วยเอาละ มาพูดถึงลอนมาม่ากันเลยดีกว่า ต้องขอแสดงความดีใจกับ ลูกค้าในล็อตนี้ล็อตแรกทุกคนนะคะ เนื่องจากน้ำสั่งสินค้าผิดค่ะ <laughs> คืออะไรน้ำสั่งรุ่นที่แพงกว่า นั่นก็คือรุ่นที่เป็นแบบสีชมพู สีเหลืองนั่นเอง แต่ว่าไม่ได้มาบอกคุณไม่ได้มาบอกลูกค้าว่าจะขอเพิ่มเงินแต่อย่างใดนะคะ ลูกน้ำก็ โอเคแหละยอมรับว่าเป็นความผิดของตัวเองไม่เป็นไรเนาะก็เอาไปเลยค่ะ ก็ 80 อันจะเป็นสีเหลืองแล้วก็อีก 20 อันจะเป็นสีชมพู แต่ไม่ต้องไลน์มากรีดร้องว่าขอสีชมพูขอสีชมพูไม่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกว่าจะส่งไปหาให้ลูกน้องแพ็คกว่าจะมาแยกสีให้อีกอะไรอีกเดี๋ยวก็จะยิ่งงงกันไปกันใหญ่นะคะ ก็ เอาเป็นว่าใช้กฎในการสุ่มดวงของแต่ละคนดีกว่าใครโชคดีไปก็จะได้สีชมพูไปนะคะ แล้วก็จะมาพูดถึงเรื่องที่ว่าอ๋อสาวๆบางคนนะคะที่ผมยาวแบบยาวเกินตรงนี้ไปมากๆนะคะถามว่ามีลอน 32ไหมตอนนี้มีแล้วนะ คือตอนแรกอะน้ำคิดว่าราคามันเท่ากันแต่จริงๆมันไม่เท่ากันแล้วยิ่งรุ่นใหญ่ยิ่งรุ่นมาแพงเลย คนที่ผมยาวนะคะ ผมยาวเกินตรงนี้ไป แต่ถ้าคุณอยากได้ลอนใหญ่แบบคลายๆ เวลาทำเสร็จปุ๊บมันจะคลาย มันจะอารมณ์พองๆ เหมือนอารมณ์ปัมมี่อะไรประมาณนี้แพรรี่พาย แต่ว่าถ้าจะให้น้ำทำลอนใหญ่อะผมน้ำมีแค่เนี้ย แล้วน้ำก็หนีบอันเดียว curve มันมีอยู่ 3 อัน มันก็คงอาจจะตลก เราก็อาจจะใช้เป็นอันนี้ไปนะคะ นี่แบบนี้ เพราะว่าเวลาลอนเล็กกว่า เวลาเราทำมันจะแน่นกว่า แล้วก็ มันจะพอหลายๆวันมันจะคลาย มันจะสวย ถ้าใครที่ผมยาวผมหนาก็ไซส์ 32 ได้นะคะ ซึ่งไซส์ 32 โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ก็อยู่ที่ 990 บาท ราคาไม่เท่ากันนะ และยิ่งเป็นตัวนี้จริงๆอ่ะราคามันต้องเป็นพัน up ด้วยซ้ำไป แล้วก็ในอินเทอร์เน็ตราคา 2,000 กว่าบาทนะ จริงๆน้ำต้องขายพันกว่าบาท up แต่ว่าด้วยความที่ความผิดของน้ำเองที่น้ำสั่งผิดคือปกติแล้วน้ำต้องสั่งรุ่น ที่เป็นสีดำมานะคะ ซึ่งมันจะถูกกว่า เดี๋ยวล็อตหน้าจะเป็นสีดำนะ แล้วก็แบบนี้นะคะก็เป็นสีชมพูแบบนี้ 990 บาท ซึ่งราคาหมดโปรโมชั่นถ้าสมมติราคาเต็มอ่ะ ก็จะอยู่ที่ 1,200 บาทนะคะ ตัวนี้นะ ตอนนี้โอ้ลดไปตั้ง 210 บาทนะ แถมฟรี EMS ให้อีกด้วยก็ใครสนใจนะคะ ก็ต้องรีบๆกันเลยทีเดียวเนาะ เพราะว่าลงคลิปไว้ 2 วันแล้วก็ตอนแรกเนี่ยหมดไปแล้ว 50 อันวันเดียวนะคะ แต่ทีนี้คือเหมือนกับแบบว่าลูกค้าสั่งมาเยอะมาก แล้วเราก็เลยขอโทรไปแบบเฮ้ยพี่มีของไหมถ้ามีพอดีเราต้องพ่วงแบบเขาเรียกว่าอะไรสั่งพ่วงกับคนอื่นมา มันเป็นลังๆล็อตคอนเทนเนอร์ใหญ่ๆนะคะ ก็ต้องรีบๆหน่อยนะ ถ้าเดี๋ยวของหมดแล้วเดี๋ยวของขาดเหมือนได้6หัวตอนนี้เกือบขาดไปเกือบ1เดือนแล้ว ซึ่งของยังไม่มาเลยนะคะ ก็ต้องขอโทษลูกค้าที่รอด้วย ลูกค้าบางคนก็อยากได้มากรออยู่นะจ๊ะ ก็อ่ะตัวนี้นะคะ 850 บาทฟรี EMS ซึ่งราคาเต็มนะคะอยู่ที่ 990 บาทนั่นเอง ก็อย่าลืมนะคะ รีบๆไลน์มาแล้วกันเนาะน้ำก็จะรีบทยอยตอบให้ทุกคนนะจ๊ะเอาเป็นว่าอ้อแล้วก็ไดเอ้ยไม่ใช่ไดที่ม้วนผม 2 in 1 แบบนี้นะคะ ก็ยังมีอยู่มีลอนขนาดแค่ 32 เท่านั้นนะคะ ก็อันนี้เป็นลอนแบบ 2 in 1 ใครที่ต้องการม้วนผมลอนหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือหนีบตรงสามารถทำได้ในเครื่องเดียวกันนะคะม้วน หนีบตรง โอเค รู้เรื่องนะจ๊ะ แล้วก็ take care เรื่องอื่นนั่นก็คือเรื่องของประกันนั่นเองไม่ต้อง เพราะว่าอันเนี้ยสั่งทางเรือมาเนาะจะให้ส่งกลับไปจะอะไรมันอาจจะยุ่งยากนิดนึงคือร้านอื่นน้ำตรวจสอบภายในอินเทอร์เน็ตมาหมดแล้วไม่มีการรับเปลี่ยนคืนหรือไม่มีการคืนเงินใดๆทั้งสิ้นไม่มีอะไรเลย แต่น้ำไม่ค่ะน้ำอยากดูแลลูกค้าให้เต็มที่แล้วก็ดีที่สุดเนาะถ้ารับไปแล้วเครื่องมีปัญหานะคะ สามารถส่งคืนได้ภายใน 7 วันนะ7 วันเท่านั้นนะคะ นอกนั้นก็จะไม่รับแล้วเพราะถือว่าคุณแบบว่าเราก็ช่วยเต็มที่ที่สุดแล้ว เอาล่ะ ก็ใครที่ซื้อไปนะคะ ที่เป็นลูกค้าล็อตนี้นะคะ ไม่รวมล็อตเก่าๆเดิมๆนะ ก็มา โพสรูปกันเนาะแล้วก็จะได้ไอตัวนี้ไปเลย และเดี๋ยววันหลังเนี่ยลูกน้ำก็จะพยายามหาของมาแจกเรื่อยๆนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ